ตัวของรูปภาพเวลายิงตัวของเนี่ยเพิ่มเพื่อนเนี่ยนะฮะมันจะเป็นรูปภาพนะครับนะมีได้ 2 ขนาดก็จะล็อกไว้แล้วก็จะยิงแบบภาพสไลด์ไม่ได้ ยิงภาพเล็กไม่ได้ 1,200 คูณ 628เนี่ยเป็นคนละไซส์กับ600คูณ400เนาะจริง ๆ แล้วมันก็ไปโผล่อยู่นะโผล่อยู่ใน Open Chat อยู่นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้ามันไปโผล่ Open Chat เนี่ยมันยากในการที่จะทำให้คนมันแอดนะครับ เพราะว่าแท็บพวกนั้นมันสั้นมากเข้าใจไหมฮะตัวเพิ่มเพื่อนเนี่ยมันควรจะไปโผล่ที่ไทม์ไลน์หรือว่าตัว Line Today อะไรอย่างนี้มากกว่า มันยังมีพื้นที่เราเขียนอะไรค่อนข้างเยอะก็ไซส์1080 ก็มาตรฐานนะครับแล้วก็เขียนได้เหมือนเดิมนะครับปุ่มเพิ่มเพื่อนเปลี่ยนไม่ได้นะครับสมมติว่าเรามี LINE OA แบรนด์1ใช่ไหมแบรนด์ที่ 1 เป็นของเราเหมือนกัน เรามี 2 แบรนด์แบรนด์1ก็คือ LINE OA ของแบรนด์1นะครับแล้วก็มี LINE OA ของแบรนด์2ถ้าเราอยากจะส่งกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ A ไปติดตาม LINE Official ของแบรนด์ B เพื่อเหตุผลอะไรบางอย่าง แล้วเห็นไหมว่าเพิ่มเพื่อนเห็นไหมว่ามันแบบมันล็อกไว้อะใช้จำนวนผู้เข้าชมแทนเพราะว่ามันเปลี่ยนลิงก์ได้อาจจะเป็นอันนี้นะครับแล้วกดสร้างไปนะครับ